สวัสดีครับ ผมพอยเองนะครับ เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต นี่คือเพจ Khonphob ชีวิตที่อยู่ในไม้มือตัวคุณเองเป็นผู้สร้างผู้กำหนด คลิปวันนี้ขอพูดถึงการไม่ต้องมีเหตุผลซะหน่อย เพราะมนุษย์ชอบคิดว่าตนคือผู้ที่มีเหตุมีผล แต่ในความเป็นจริงแล้วแทบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ความรู้สึกโดยสิ้นเชิง นี่คือสิ่งที่นักการตลาดและคนที่ทำงานด้าน marketing เข้าใจอย่างดีเยี่ยม เพราะการเข้าใจอารมณ์มนุษย์จะทำให้เขาเข้าถึงกระเป๋าตังค์คุณไง <laughs> เพื่ออธิบาย concept นี้นะครับ สิ่งนี้ครับผมขอยกเรื่องเล่าสักเรื่อง ซึ่งคือเรื่องจริงด้วยซ้ำและเป็นเคสคลาสสิกในแวดวงทางการแพทย์และที่เกี่ยวข้องกับสมองโดยเฉพาะนะครับ นี่คือเรื่องของหนุ่มวัย 25 ปี ชื่อว่าฟีเนียส เกจ นายฟีเนียส เกจเป็นหัวหน้าคนงานที่คุมการสร้างทางรถไฟนะครับ เขาเกิดอุบัติเหตุในวันที่ 13 กันยายน คศ 1848 ในวันนั้นขณะทำงานอยู่นายฟีเนียสเนี่ยได้เตรียมวางระเบิดไว้ตรงหินเพื่อเตรียมระเบิดหินเคลียร์ทางสำหรับทางรถไฟที่เขากำลังสร้างใหม่นั่นเอง แต่เกิดอุบัติเหตุระเบิดก่อน และแท่งเหล็กหนึ่งแท่งพุ่งทะลุเข้าหน้าของนายฟีเนียส เกจ ฟังแล้วโหดเหี้ยมโหดร้ายมากเลย ทะลุเข้าตรงบริเวณแก้มด้านซ้าย ทะลุไปข้างหลังดวงตาซ้าย และทะลุออกข้างบนหัวนั่นเอง และพุ่งไปอีก 25 เมตร ก่อนที่จะหยุดด้วยซ้ำนะครับ แต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์คือว่านายฟีเนียส เกจไม่ตาย รอด และเพียงแค่ไม่กี่นาทีลุกขึ้นและพูดต่อด้วยซ้ำสิ่งที่ทำให้เคสนี้เป็นเคสคลาสสิกไม่ใช่เพราะว่าเขารอดนะครับ แต่เพราะอุบัติเหตุนี้เปลี่ยนแปลงลักษณะบุคลิกนิสัย พฤติกรรมการทำของคนคนนี้โดยสิ้นเชิงจากหน้ามือเป็นหลังมือ ก่อนหน้านี้นายฟีเนียส เกจเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนใจดี ใจเย็น อัธยาศัยดี เป็นที่รักที่ชื่นชมของหลายๆคน แต่หลังเกิดอุบัติเหตุนี้อารมณ์ฉุนเฉียวพูดจาไม่ดี ใจร้อน ขี้หงุดหงิด ร่วมงานกับหรือทำงานคนอื่นไม่ได้เลย จนแม้กระทั่งเพื่อนของเขาเองยังพูดเลยว่าฟีเนียสของเราได้ตายไปแล้วนะครับ ประเด็นของผมคืออะไร สิ่งนี้ทำให้เราเริ่มเข้าใจการทำงานของสมองที่กำหนดและควบคุมบุคลิกลักษณะนิสัยนะครับพฤติกรรมและที่สำคัญอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกควบคุมแทบทุกสิ่งทุกอย่างครับ เอาง่ายๆ จินตนาการเล่นๆ โทรศัพท์มือถือคุณสมมติอยู่ดีมีคนส่งข้อความมาหาคุณไลน์มาหาคุณหรือโทรมาหาคุณ เรารับหรือเราไม่รับนั้นมันเป็นกระบวนการตัดสินใจใช่ไหมครับ แต่เราทำโดยอัตโนมัติ แต่จริงๆแล้วมันมีกระบวนการตีความทางอารมณ์ความรู้สึกตลอดเวลาและอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าเป็นแฟนเก่าโทรมา คุณจะโกรธไหม หรือหากอยู่ดีคุณทะเลาะกับพ่อแม่อยู่ พ่อแม่โทรมาคุณจะรู้สึกอย่างไร อยากรับหรือไม่รับ หากเป็นเบอร์แปลกหน้า เบอร์ไม่คุ้นเคย จะกลัวไหม เป็นสแกมเมอร์เปล่า คนโจรหรือเปล่า มิจฉาชีพหรือเปล่า นะครับ หรือหากเป็นเพื่อน ที่ คุณ สนิทด้วยเนี่ย คุณก็อาจจะดีใจอยากรีบรับสายหรือรีบตอบไลน์ถูกต้องไหมฮะ หรือตัวอย่างหนึ่ง สมมติอยู่ดีมีคนมากดกระดิ่งกดออดหน้าบ้านคุณตอนเที่ยงวัน คุณคงไม่ตกใจมากนัก เพราะอาจจะคิดว่าสงสัยญาติพี่น้อง น้องสาวน้องชายสั่งแกร็บมั้ง อาหารมาส่งแล้ว แต่หากอยู่ดีมีคนมากดออดกดกระดิ่งตอนตีสาม คุณจะรู้สึกยังไง คงสะดุ้งตื่นมาแล้วก็มีความกลัวใช่ไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องของเหตุผล แต่มันคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นหากเราฝึกจับประเด็นนี้ได้ และฝึกฟังอารมณ์ความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังเหตุผล ของคนคนนั้นที่คุณคุยด้วย ที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ย คู่สนทนาของคุณเนี่ย รับประกันครับสิ่งนี้จะช่วยคุณได้เปรียบและถือไพ่เหนือในหลาย ๆ เหตุการณ์ในชีวิตเลยทีเดียว นะ และจะช่วยให้เราไม่ติดกับดักมานั่งเถียงกับคนที่เรารักคนที่เราแคร์ เช่นคู่รักของคุณหรือคนในครอบครัวเถียงเรื่องเหตุผล ทั้งนั้นที่จริงแล้ว มันไม่ใช่เหตุผลของสิ่งที่คุณทะเลาะกันอยู่เลย มันคืออารมณ์ความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนั้น สมมุติทะเลาะกับแฟนเรื่องของอะไรอ่ะ เธอไม่ทำงานบ้าน เธอไม่ช่วยทำงานบ้านเลย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เหตุผลเรื่องนั้นครับ แต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลัง เช่น คู่ของคุณอาจจะลึกๆแล้วรู้สึกว่าเขาถูกมองข้าม คุณไม่ให้ ความเอาอกเอาใจดูแลเอาใจใส่เขา คุณไม่แคร์เขาหรอ คุณไม่รักเขาหรอ เห็นตัวอย่างสิ่งนี้ไหมครับ มันคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่อยู่เบื้องหลังเสมอ อย่างที่ผมบอกไป นักการตลาดหรือคนที่ทำงานด้าน marketing เข้าใจประเด็นนี้ได้อย่างดีและอย่างลึก เขาถึงเข้าถึงกระเป๋าตังค์คุณได้ไง เพราะ เหตุผลเป็นเพียงแค่ สิ่งตกแต่ง บังหน้าอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริง ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ